มาถึงเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีวันนี้นะคะ จะพาไปดูความเคลื่อนไหวดีๆเกี่ยวกับหนังไทยที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินอินโดนีเซียค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Nine Entertain เรายังคงเกาะติดความสำเร็จของหนังไทยในต่างแดนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และในวันนี้ค่ะแป๋วก็มีอีกมุมหนึ่งของหนังในบทบาทส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ สามนักแสดงจากหนังรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน คริส ปันปัน และซันนี่ เป็นปลื้มแบบสุดๆ เลยนะคะ เพราะนอกจากจะได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไทยกระทรวงการต่างประเทศ ให้เดินทางมาอินโดนีเซียเพื่อเปิดตัวหนังที่กรุงจาการ์ตาแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็มีการจัดกิจกรรม Meet and Greet ให้แฟนคลับชาวอีเหนามาสบตามาถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด แถมยังมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวเมืองไทยลุ้นดูหนังไทยฟรีด้วย แล้วก็ดูหนังไทยลุ้นแพ็กเกจทัวร์ไทยอีกต่างหากนะคะ จากสถิติแล้วก็พบว่าหลังหนังไทยบุกแดนอีเหนาอย่างจริงจังค่ะ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวอินโดนีเซียเนี่ยอยากจะมาเที่ยวไทยกันมากขึ้น โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีชาวอินโดนีเซียมาเที่ยวบ้านเราราว สามแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะ และปีที่แล้วนะคะก็มากถึงกว่า สี่แสน คน เพิ่มขึ้นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งแรงกระตุ้นสำคัญนั้นก็มาจากการที่คนอินโดเนี่ยเขาเห็นภาพความงดงามของเมืองไทยผ่านแผ่นฟิล์มนั่นเองค่ะ
เวลาเห็นอะไรในหนังอย่างสมมติอย่างอย่างของตอนปันปันอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแบบพาไปเที่ยวพาไปเดทอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมาฉายที่เมืองนอกอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาอาจจะอยากไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องช่วยช่วยกันค่ะเราคนไทยอยากให้คนอื่นมาประเทศของเราเยอะๆ
ก็มีหลายคนนะครับเริ่มเดินทางท่องเที่ยวตามรอยหนังไทยถือเป็นการส่วนผสมที่ลงตัวนะครับเรื่องของหนังไทยกับแหล่งท่องเที่ยวไทยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากในการที่จะส่งเสริมให้คนอินโดไปท่องเที่ยวไทยได้มากขึ้นนะครับ
การที่มีนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียบินมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าเราใช้หนังเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ประเทศไทยมันได้ผลค่ะ และเดี๋ยวอีกหน่อยนะจะมีเรื่องดีๆตามมาจากการท่องเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะ
หนังไทยดีๆนะคะ คนไทยก็ควรที่จะช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ